วันที่ 11 มกรา ตี 4:25 ครับ ไปอุดรครับ ลูกชายเปิดบ้านให้ครับ
ถ้าขึ้นเลข 120 ตลอดทางมันคือ 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง ถ้าชั่วโมงครึ่งล่ะ
ฮะ
ถ้าชั่วโมงครึ่ง
ประมาณ 110
พ่อน่าจะประมาณชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่าถ้า 100 น่ะ มันจะช้าไป
เออ ประมาณ 110 โอเค บ้านเราตอนเช้าเป็นไง แจ้งมากเลย ตี 5 7 นาทีครับ ที่เขาสวนกวางครับ ตี 5 16 นาทีครับ โนนสะอาดครับ ตี 5:28 ครับ กุมภวาปีครับ ไฟเขียวครับ จะทันไหมครับ ไม่ทันครับ ไม่ทันก็จอดแล้วครับ นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีครับ ที่โนนสูงครับ เวลาตี 5:45 ครับ สี่แยกมันจันทร์ครับ ตี 5:51 นาที โอ้ หลับยังไม่ตื่นเลยครับ แต่ละคนหลับดีครับ อ๋อ คนครับ จากป่ามาเลยครับ ยังไม่ตื่นเหรอครับพี่น้อง ยังไม่ตื่นเหรอครับพี่น้อง
จักสิมีหยังแหน่อยู่เดินเฮียน
แต่ว่าซอยนี่หากินยาก อะไรเด็กๆ ฮัลโหล เธออาบน้ำบ่ ที่ดินอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
เนี่ยมันลางเทื่อมันจะค่อยๆ
ค่อยๆ ค่อยๆ
ตาไปเห็นทุ่งตาไป
พาคุณปู่มาภารกิจที่ดินครับ เสร็จแล้วมั้ง หันหน้ามองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค วันนี้เรากินข้าวข้ามสองจังหวัดนะครับ จากขอนแก่นมาอุดรมาสกลครับ ข้าวข้ามจังหวัดครับ
ขาเลาะบ่คะ
กินข้าวกับพ่อใหญ่ครับ ดูพ่อใหญ่ครับ
ขาเลาะบ่
พ่อใหญ่ครับ สองอ้ายน้องกินข้าวนำกันครับ พ่อใหญ่เห็นไหมครับ หน้าตาสดใส
คือโพดเดี๋ยวนี้เขาสองเขานี่หือ
แซ่บไม่ใช่แซ่บ
แซ่บ
อันนี้คุณยายก็แข็งแรงครับ
แซ่บตระกูล
แข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใส กินข้าวแซ่บ นอนหลับ
อดีตคือสิฮอดปีบ่คนที่พวกเขาใหญ่เนาะ
ปั๊มปีเลย
ปั๊มแต่เหิงเลย ปีกายยังได้กิน
นั่นแหละเขาก็ปั๊มปีนี้
ปี
โอ้ย แม่ปั๊มเฮ็ดหยังนี่ เขามาแซ่บ เขาแซ่บ มันบ่คำ มันเอาไปกิน
ไปขายน้ำมันบ่ เออ ไม่ไปขายตลาดนัด
เบิดว่าหวานขายเบิดซุมื้อบ่
เออ เป็นถาม เออ วัดเขาเป็นไหนอยู่หั่น อาจารย์ลูกลุงเสริมกับลูกไอ้ทัน เขาไปจังหันนี่คนอายุ
13 อยู่แล้วเพิ่นว่า
อ๋อ เขานี่ก็ได้พูดอย่างนั้นมานี่
เพิ่นเห็นตะกร้ากกอีกแต่ก่อนนะ เป็นแต่เย็นอยู่ มันเห็นหลังใหญ่อยู่ตัวนี้ มันสิเบิดหลายแสนอยู่ตัวนี้ ตัวสิแล้วนี่
งบหลายปานใดลุงมั่ง
ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่มีงบ เฮ็ดไปแล้ว
เงินหมดก็หยุด เงินมีก็ทำมึงสิบ่ <laughs> อ๋อ มีสาป่านั้น
ครับ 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 ครับ
เขากำลังเลยครับ
ผู้นี้ถึงก็บ่ให้น้ำ
น้ำเพิ่นตามแฮงตามกำลังเฮาไป ไม่เคยทำบุญหลายปี ต้อนรับ พ.ศ. ใหม่ เอ้ย ยังเราผมยังพอคนเฮ็ดนี่ เพิ่นเฮ็ดได้แน่แล้ว เฮ็ดทานแล้วบ่
โอ้ย จักเขาเจ้าเด้อ บ่รู้จัก
กินลงข้าวเดียวซั่น นี่ล่ะพ่อเธอ
ข้าวยังครับคุณยายครับ
ไม่หิวหรอก อีตัวเฮ็ดนั่นก็สู้กินอยู่เด้ ซื้อหยังก่อน
ซื้อกับข้าวร้านข้าวต้ม แม่นจ้ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณย่ารับของจากคุณยายนะครับ เขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกอะไรคะ
กินแม่พี่หมูกรอบเจ้า
ของฝากจากแม่ดอง ขอนแก่น
อ๋อ ของฝากจากแม่ดองจากขอนแก่น คืออะไรครับเนี่ย
อะไร
อะไร
นมแลคตาซอย
แลคตาซอย
จ้า อันนี้คืออะไรคะนี่ นี่ อันเขียวๆ คืออะไรครับนี่ อันนี้คืออะไร
อันนี้
แบรนด์ไหมคะ
แบรนด์บอก
แบรนด์ ค่ะ ให้พรแม่ดองหน่อยค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่ดองเอ้ยที่ฝากของมาให้
เอากระเบื้องกล่องได้ไหมล่ะ
ส่งสุขให้ได้เลยอยู่
ขอบคุณแล้วอะไรอีกคะ อวยพรว่าอะไรคะ อวยพรปีใหม่
จ้า
นี่ไงคุณปู่พูดแล้ว
ปีใหม่ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ดองเอ้ย
ลูกหลาน
ให้ตุ้มลูกตุ้มหลาน
เอาน้ำแข็งด้วยไหม เอา
สาธุ
ยังเขาจัดคิวอยู่ มาพูด
สาธุ ขอบพระคุณคุณแม่ตุ๋ยครับ ที่ให้ลูกให้หลาน เป็นกำลังใจให้เฮ็ดงานเพื่อผู้เฒ่าต่อๆ ไป ให้แม่ตุ๋ยกะอยู่ดีมีแฮง ลูกหลานเบิ่งแยงฮักแพงคือเก่าล่ะคุณแม่เอ้ย มีโอกาสไปยามคือเก่าครับผม สาธุ อยากได้รู้ได้ก็เอาเลย
เลือกเอาเลย ดูผ้าเอานี่ไปใส่กระทัน ไปใส่กระทันก็สะเดาถุงน่ะ
สร้างงานอยู่นี่แล้วผู้นี่อาจารย์บ่ได้เบิ่งเนาะ
อยู่ใส่
มานี่เรื่องมาเบิ่งงานซื่อ
ตอนนี้คุณย่ากำลังจะนอนนะครับ <laughs>
ไปให้น้ำความบ่เนี่ย
แม่นอยู่นะ